โอเค สวัสดีครับ ก็ นี่เป็นปุ่มนะครับ คนหัดเล่นกีตาร์นะครับ ก็ พอดี อี พี นี้เป็น อี พี ที่น่าจะที่สี่แล้วนะครับ ก็ จริงๆ แต่ละ อี พี จะคุยถึงคอร์ดนะครับ คอร์ดต่างๆ เช่น ผมไล่ไปตั้งแต่คอร์ดง่ายๆเนาะ เช่น อันนี้ก่อนอื่นก็เกริ่นว่า อันนี้คุยกันเฉพาะคนที่มาใหม่นะครับ คนที่อยากมาลองเล่นใหม่ๆเนาะ ประมาณนั้นเนาะนะครับ ก็ คนที่เก่งแล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ วิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนมาใหม่เท่านั้นนะครับ ผมเคยพูดถึงคอร์ดต่างๆ การตีคอร์ด อะไรประมาณนี้นะครับ ขอดูตัวที่อัดเสียงก่อนนะ อัดยัง โอเค อัดแล้ว กลัวไม่มีเสียงนะครับ การพลาดจาก การพลาดจากเขาเรียกอะไร การพลาดจากตัวมือถือนะครับ ก็ มีคำถามประมาณ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่อง การ fingerstyle นะครับ เล่น fingerstyle หรือภาษาไทยบางคนจะบอกว่าเกากีตาร์เนาะประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้เป็นเป็นแค่ ความรู้เบื้องต้นเฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นเซียนกีตาร์แต่อย่างใดเนาะ มาแชร์ประสบการณ์กันสำหรับ มือใหม่นะครับ คนที่มาเล่นใหม่ๆเนาะที่อยากจะลองเล่นหัดเล่นนะครับ เขาถามกันในในในเพจเรานี่แหละ ในกลุ่มเรานี่แหละว่า fingerstyle หรือว่าเกากีตาร์นี่มันเกาแบบไหนนะครับ ผมคิด ประมวลผลเองนะเบื้องต้นมันจะมีสามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ แบบที่ครั้งแรกเลยที่ผมจับกีตาร์เนี่ยก็คือมันผมเห็นกีตาร์ของน้าวางอยู่นะครับ แล้วก็เอาหยิบมาเล่นเนี่ย ผมเล่นแบบนี้ ผมเล่าให้ฟังก่อน ผมเล่นประมาณนี้ ผมเล่นประมาณว่า ที่แบบคล้ายๆโซโล่ อันนี้แบบหนึ่งในการดีดหรือการเกานะครับ การดีดหรือ fingerstyle อะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะครับ ในวันนั้นยังไม่รู้เลยว่า มันมันเป็นเสียงแบบไหนคอร์ดอะไร แล้วก็แค่เล่นใช้ ฝึกฟังตามเพลงไปเฉยๆนะครับ คราวนี้เนี่ยคือแบบที่หนึ่งนะ ที่ถามว่าเกาหรือ fingerstyle แบบไหนนะครับ ก็คือดีดตาม มันอาจจะมีเพลงเพลงมาเล่นไป เราก็เล่นไปตามมันนะครับ ก็ประมาณว่า อะไรประมาณนี้นะครับ อันนั้นแบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือมีแนวทางมีแนวทางผมแชร์ประสบการณ์แบบนี้ เอ่อ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันมีหกสายนะครับ ถ้าเราไม่รู้หลักเลยแล้วก็จะดีดไปเรื่อยๆ อยากดีดอะไรก็ดีดไปนะครับ สมัยก่อนไม่มี YouTube ผมดูกันตามหนังสือแล้วก็ตาม เล่นตามวงดนตรีในร้านเนาะตอนเราเป็นเด็กโตขึ้นมาก็อาจจะได้เห็นเนาะ เขาจะทำแบบนี้ อันนี้โดยทั่วไปนะครับ เขาจะใช้ นิ้วก้อยเนี่ยแตะที่ไอ้ pickguard เนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาจะใช้อีกสี่นิ้วเนี่ยในการเล่น อันนี้เป็นหลักเวลาฝึกนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นเก่งแล้วเราใช้นิ้วทุกนิ้วอะไรก็ว่าไปแล้วแต่เรานะครับแต่คนที่ฝึก ที่มีคนบอกนะนะครับที่มีคนบอกแล้วก็มาทำตามเนี่ยจะทำแบบนี้นะครับก็คือเอานิ้ว นิ้วก้อยเนี่ยแตะที่ตัวกีตาร์นะครับที่ fingerboard ที่พูดผิดที่ pickguard นะครับ แล้วเขาจะดีด สามสายล่าง ผมสมมติผมจับทาง C นะ มันจะเป็นธรรมชาติมากนะครับแล้วเราก็จะสามารถนับได้นะครับ ผมเอานิ้วโป้งเนี่ย เล่นอีกสามสายบนนะครับ แล้วก็มันจะมีคาถาอยู่ในในช่วงนั้นนะตอนเป็นเด็กนะตอนที่ YouTube ยังไม่มีอะไรไม่มีนะก็สี่ สาม สอง สาม หนึ่งครับเป็นสายเลยนะครับสายเนี่ย สี่ สาม สอง สาม หนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดไปเรื่อยคอร์ด คือถ้าจะมาไล่คอร์ดทั้งหมดเนี่ยน่าจะยาวมากนะครับ อี พี นี้พูดถึงเรื่องการ fingerstyle อย่างเดียวการเกาอย่างเดียวนะครับแล้วก็อาจมีเพลงสักเพลงนึงอะไรก็ว่าไปเนาะนะครับ อ่าแล้วก็มาดูกันต่อนะครับก็ อันนี้ผมเล่นทาง C นะ F G ทำให้เราไม่ต้องมองมันเลยนะครับถ้าเราฝึกดีๆนะครับก็ และก็ ถ้าควบคุมได้ดีถ้าฝึกดีๆก็สามารถที่จะลัดเส้นทางได้เลยนะครับก็คือไม่ต้องดีดแบบแบบที่ผมบอกเมื่อกี้คุณดีดตามใจคุณได้เลยนะครับเป็นหนึ่งก่อนก็ได้หนึ่งสองสาม ผมอันนี้เล่นแต่สายสองนะแต่สายหนึ่งก็ อะไรประมาณนี้ นี่คือแบบที่สองเนาะแนวทางที่สองนะครับ แนวทางที่สามก็คือเล่นและเป็นจังหวะไปด้วยนะครับ เอ่อเช่น บางคนเขาก็จะ เอาจังหวะหนึ่งอะมาดีดแท็บเนี้ย เขาก็จะโซโล่ไป อะไรก็ว่าไปนะครับเมื่อกี้มันตะคอร์ดเนาะเขาจะดีด อะไรประมาณนี้นะครับก็คือ เล่นสายบนสายล่างก็ได้แล้วเขาจะแบบมาดีด มาตีจังหวะหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ แนวๆเนี้ย ซึ่งมือใหม่ยากเหมือนกันเนี่ยผมมาบอกก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้ซ้อมมานะครับมันต้องมาแยกประสาทนิดนึง อะไรประมาณนี้นะครับก็ นี่เป็นทางที่สามเนาะทางที่สี่ ไม่มีแนวทางไร้ไร้รูปแบบนะครับบางคนที่เก่งมากๆระดับโลกเขาจะเล่นไปเลย เขาจะเล่น แล้วแต่เลยนะครับ บางคนเนี่ยถ้าจะเล่นแล้วแบบว่าเหมือนกีตาร์สองตัวเลยนะครับก็คือคล่องมากความยืดหยุ่นสูงมากนะครับคนที่ฝึกมาอย่างดีเนาะประมาณนั้นนะครับสำหรับเซียนอ่ะในในกลุ่มเราก็เยอะนะครับที่เห็นมานะก็ได้มาโชว์เนาะคือเก่งเลยนะครับอันนี้สำหรับสายมาใหม่นะก็คือผมแนะนำ แนะนำเบื้องต้นเฉยๆแบบนี้นะครับ สามแบบก็คือ ดีทีละเส้น อะไรประมาณนี้หนึ่งเรื่องเนาะแล้วก็ดีดโดยใช้ pattern ฝึกมาตรฐาน ผมว่าฝึกมาน่าจะหลายเป็นร้อยปีแล้วที่ทำกันมาเนี่ยก็คือเอานิ้วก้อยเนี่ยเกาะไว้เลยนะครับไอ้ pickguard เนี่ยแล้วก็อีกสี่นิ้วเนี่ย ตามสไตล์คุณเลยนะครับคุณจะเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าสามนิ้วเนี่ยมันจะคุมสายล่างนะครับที่เป็นสายกึ่งที่เป็นสายโซโล่นะและสายบนมันก็จะแบบว่าเป็นสายเบส มีแนวทางหนึ่ง ในการเล่นแบบที่สองเนี่ยมาให้ดูนะครับ เอ่อ อันนี้ก็คือไม่มีเพลงอะไรเล่นตามจินตนาการเฉยๆนะครับก็เพื่อให้บอกว่าการเล่นแบบนี้มันดีประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับ มาฟังกันดูนะ เอาใหม่นะ อะไรประมาณนี้นะครับเป็นแนวแนวทาง G เนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็พูดถึง การโซโล่ หรือ fingerstyle ถ้าไม่ใช้นิ้วใช้ pick ก็ได้นะครับแต่ ใช้ pick เนี่ยก็คือ ก็คือเราต้องแบบว่าเอ่อต้องการความแม่นยำนะครับ เพราะตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างแบบว่าเล็กนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเวลาฝึกตอนตอนแรกเนาะฝึก fingerstyle เนี่ยแล้วไปเล่น pick เนี่ยโอ้โหไม่ได้ดังใจครับไม่สู้แบบว่าเนี่ยนิ้วเนี่ย แต่มันแค่เสียงทุ้มกว่ามันมันไม่ดังเนาะประมาณนั้นนะปัญหามันอะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าครบแล้วนะครับดังนั้น เดี๋ยวมาลอง คิดว่าจะลองเล่นสักเพลงหนึ่งที่เป็นแบบว่า โซโล่หรือ fingerstyle ดูนะครับกลับมาทบทวนตัวเองดูนี่แหละนะครับก็ไม่ได้ทำมานานแล้วเหมือนกันนะครับประมาณนั้นนะครับ ผมอาจจะเล่นไว้แล้วเลือกเนาะเลือกเอาคลิปไหนมาใช้ประมาณนี้นะครับ โอเคก็อาจจะดีก็ได้ที่คอมมันตัดไปนะครับก็ เออ สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วน่าจะรู้จักเพลงนี้นะครับก็คือเพลงเพื่อเธอตลอดไปนะครับของเอ่อพี่ดานะครับศักดาพัทธศรีมานะครับแล้วก็ เป็นเพลงที่ใช้กีตาร์โดยเฉพาะนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมา ลองเล่นด้วยวิธีการ fingerstyle นะครับอันนี้ก็คือเป็น เพลงนี้ทั้งเพลงเนี่ยเป็นลายกีตาร์ล้วนๆนะครับก็สายที่มาใหม่นะครับลองไปดูได้นะครับแต่เด็กเด็กๆนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเป็นเพลงรุ่นเก่าแล้วนะครับอันนี้เพื่อให้รู้ว่าการเล่นทีละสายเป็นยังไงเนาะมากกว่าประมาณนั้นนะครับแต่ทั้งทั้งเพลงเนี่ยผมจะเล่นในทางที่ว่าคุมคอร์ดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเล่นง่ายนะครับมันจะไปข้างง่ายจะไม่แบบว่าโซโล่ยาวไปเลยนะครับเพราะว่าไม่เล่นนานแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟังถึงวิธีการเล่น ที่เรียกว่า finger style หรือหรือที่เราเรียกว่าเกาอะครับที่ที่มาถามกันสองสามอาทิตย์เนี่ยพากันถามกันเนี่ยนะครับ เอาใหม่นะ อาจยังไม่เห็น ว่ารักมากมาย อาจยังสงสัย ผู้ชายคนนี้ อาจยังไม่เห็น สายตา แห่งความหวังดี และเธอคงเข้าใจมันสักวัน อาจมีใครๆ ที่เขาดีกว่า อาจยังมีคน ที่เธอใฝ่ฝัน แต่ยังมีใคร ให้เธอหมดใจ อย่างฉัน และมันจะมีให้เธอเพียงคนเดียว อยู่มาจนวันนี้ เพื่อเจอเธอ จะอยู่เพื่อเธอตลอดไป จะเอาความรัก ที่มีเก็บไว้ เพื่อรอคอยวันที่เธอมองผ่านมา อาจจะมีเวลาที่เธอต้องการ อีกนานแค่ไหน รักนี้ก็ยังอยู่ อยู่เป็นรักแท้ เพื่อเธอเท่านั้น ด้วยใจที่พร้อม ให้เธอจากคน อย่างฉัน วันเวลาที่ยาวนานคงจะพอให้รอเธอ คงจะทำให้เธอได้รู้ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือ ตัวอย่างตัวอย่างว่านี่คือ fingerstyle เนาะหรือเกากีตาร์นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ขนาดเล่นนานมาแล้วมันก็ยังแบบว่าทำตามสิ่งที่ฝึกไว้ก็คือผมเอานิ้วซ้ายนิ้วก้อยเนี่ย เกาะไอ้ pickguard นี่ไว้นะครับแล้วก็ผมเอา นิ้วอีกสี่นิ้วนะครับเล่น โดยที่แทบไม่ต้องมองเลยนะครับอันนี้ก็คือจากการฝึกจากการฝึกมาเนาะจากการเล่นมานะครับโอ้โหน่าจะร้อยเที่ยวนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเล่นเพลงนี้นะ และเพลงนี้เป็นช่วงที่หัดกีตาร์ใหม่ๆด้วยนะครับเข้ากับเพจของพวกเราด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเค แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ หวังว่าคงจะสนุกกับการเล่นกีตาร์นะครับ แล้วก็ใครที่มีเพลงสนุกๆเนาะรุ่นใหม่ๆหน่อยนะอยากฟังเหมือนกันนะครับ ก็เอามาเอามา เล่าให้กันฟังได้นะครับ รอฟัง การเล่นสนุกๆกีตาร์สนุกๆของพวกเราทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวขอบคุณที่มีกลุ่มดีๆกลุ่มนี้นะครับ ให้ให้เราได้ได้ฟังเนาะนะครับ แล้วก็ผมผมเล่าประสบเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือ ผมจะทำผมจะทำอ่าอันนี้เฉพาะเป็นคอนเทนต์เฉพาะทางเนาะก็คือเป็นการเล่นดนตรีนะครับ ผมจะมีคอนเทนต์ที่สัมภาษณ์ อยากให้ไปดูในเพจตัวเองเนี่ยไอ้เฟซบุ๊กตัวเองเนี่ยนะครับ ก็คือผมคุยกับคุณหมอเรื่องของการออกแบบโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็คลินิกนะครับ ก็ใครที่เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกก็เข้าไปดูได้นะครับ ไปดูได้จะได้สนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ได้อาจจะได้แรงบันดาลใจในการทำงานนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ก็ขอบคุณทางกลุ่มเราด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะ สำหรับสายที่มาใหม่เนาะนะครับ ก็คงจะ อาจจะเก็ตหรือเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ